ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเที่ยวไทยวิถีใหม่ของช่อง salmon-zaa Channel รายการใหม่ต้อนรับศักราชใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายการนี้จะเน้นการท่องเที่ยวแบบ New Normal เที่ยวแบบวิถีใหม่ห่างไกลจากเชื้อโควิด โดยผู้ดำเนินรายการจะสวมใส่หน้ากากอนามัยและพกสเปรย์แอลกอฮอล์สำหรับทำความสะอาดมือเมื่อเข้าไปท่องเที่ยวในสถานที่ต่างๆ เพื่อเป็นแบบอย่างและสร้างความตระหนักให้กับท่านผู้ชมทุกท่านที่เป็นนักเดินทางและนักท่องเที่ยว ได้รู้จักป้องกันและรักษาสุขอนามัยส่วนบุคคลให้ห่างไกลจากเชื้อโควิด สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแรกของรายการเที่ยวไทยวิถีใหม่ จะนำทุกท่านไปเที่ยวจังหวัดพังงา โดยการท่องเที่ยวครั้งนี้จะใช้เวลาทั้งหมด สามวันสองคืนด้วยกัน ขอเชิญทุกท่านรับชมรายการของเราได้เลยครับ เราก็มาถึงจังหวัดระนองกันประมาณเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับแต่เสียดายที่ไม่ทัน น้ำตกน้ำตกปิดตั้งแต่สี่โมงกว่าๆนะฮะสี่โมงเย็น แต่ไม่เป็นไรเราก็ไปเช็คอินได้นะครับ ตามมาเลยครับ น้ำตกปุญญาบาลนะครับเป็นน้ำตกที่เข้าไปเที่ยวได้ง่ายเลยนะครับเพราะว่าน้ำตกแห่งนี้เนี่ยตั้งอยู่บริเวณริมถนนสายหลักที่จะเข้าไปยังตัวเมืองระนองนะครับก็คือทางหลวงหมายเลขสี่ถนนเพชรเกษมนั่นเองนะครับน้ำตกปุญญาบาลแห่งนี้นะครับจะมีน้ำเยอะตลอดทั้งปีนะครับเนื่องจากว่าป่าไม้บริเวณรอบๆน้ำตกปุญญาบาลเนี่ยมีลักษณะเป็นป่าดิบชื้นนะฮะซึ่งก็เป็นปัจจัยให้น้ำตกแห่งนี้มีน้ำไหลหลากตลอดทั้งปีนะครับผม น้ำตกแห่งนี้ถือได้ว่าเป็นน้ำตก ที่อยู่ข้างทางที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับสำหรับท่านที่เข้าไปเที่ยวจังหวัดระนองซึ่งเดินทางจากเส้น จากตัวเมืองชุมพรนะฮะเข้ามาทางถนนเพชรเกษมเพื่อเข้าตัวเมืองระนองเนี่ย ไม่ควรพลาดที่จะแวะเที่ยวเลยนะครับเพราะว่าอยู่ริมถนนเลยจอดรถแวะเที่ยวแล้วก็เดินเข้ามาได้เลยนะครับ โอเคครับเราก็มาถึงน้ำตกปุญญาบาลแล้วครับที่นี่น้ำตกปุญญาบาลจังหวัดระนองอำเภอเมืองระนองนะครับ ถึงแล้ว อ่าตอนนี้นะครับเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีผมก็มาอยู่ที่ เอ่อในใจกลางเมืองระนองแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะมาแวะซื้ออาหารเย็นกลับไปรับประทานที่พักนะครับ คืนนี้ก็พักที่จังหวัดระนองคืนหนึ่งก่อนที่จะเข้าจังหวัดพังงาในวันพรุ่งนี้นะฮะ ก็คืนนี้พักกันที่นี่ก่อนคืนหนึ่งพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ เช้าวันใหม่ที่สดใสในตัวเมืองระนองนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะวางแผนเดินทางเข้าไปเที่ยวจังหวัดพังงาแล้วนะครับ เราก็จะเดินทางจากตัวเมืองระนองเนี่ย เข้าจังหวัดพังงาที่อำเภอคุระบุรีโดยใช้ทางหลวงหมายเลขสี่เพชรเกษมนะครับ ซึ่งการเดินทางจากระนองไปจนถึงเข้าตัวเขตจังหวัดพังงาที่คุระบุรีจนถึงตะกั่วป่าเนี่ย สองข้างทางส่วนใหญ่จะเป็นธรรมชาติล้วนๆเลยนะครับวันนี้เราจะได้สัมผัส กับบรรยากาศธรรมชาติสองข้างทางเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรา ถ้ามีเวลาช่วงเช้าก็จะแวะเที่ยว สถานที่ท่องเที่ยวในตัวเมืองระนองก่อนนะฮะถ้าเวลาเอื้ออำนวยแล้วก็จะเข้าในเขตจังหวัดพังงาไปเที่ยวกันต่อนะครับผม อ่าก่อนที่เราจะเดินทางไปเที่ยวจังหวัดพังงานะครับเราก็ต้องแวะ แวะดูสถานที่ท่องเที่ยวที่จังหวัดระนองก่อนนะมันก็มีสถานที่ที่น่าแวะแล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดระนองนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ่อน้ำร้อนรักษาวาริน ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงในตัวเมืองระนองเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ดูบ่อน้ำร้อนแต่ละบ่อนะ มันจะมีบ่อน้ำร้อนพ่อบ่อแม่แล้วก็บ่อลูกสาว แต่ก็งงเหมือนกันว่าทำไมไม่มีบ่อลูกชาย อ่าเดี๋ยวไป ดูบ่อน้ำร้อนแต่ละบ่อกันเลยครับ อันนี้บ่อพ่อนะ โอ้ ร้อนๆเลย อ่าถึงแล้วนะฮะนี่นี่บ่อแม่นะครับบ่อแม่ อันนี้บ่อลูกสาว บ่อน้ำร้อนรักษาวารินนะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในตัวเมือง ระนองเลยนะครับ เป็นบ่อน้ำร้อนซึ่งเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับมีอยู่ด้วยกันสามบ่อก็คือบ่อพ่อบ่อแม่แล้วก็บ่อลูกสาวนะครับทั้งสามบ่อเนี่ยมีอุณหภูมิสูงประมาณหกสิบห้าองศาเซลเซียสนะครับผม น้ำพุร้อนแห่งนี้นะครับได้รับการวิเคราะห์จากกรมวิทยาศาสตร์บริการว่าประกอบด้วยแร่ธาตุที่สำคัญหลายชนิดเลยทีเดียวนะครับ และเป็น แห่งเดียวนะครับเป็นบ่อน้ำร้อนแห่งเดียวที่ไม่มีสารกำมะถันเจือปนจึงทำให้ไม่มีกลิ่นของแก๊สไข่เน่านะครับ นอกจากนี้นะครับบริเวณใกล้บ่อน้ำร้อนเนี่ยทางการจังหวัดระนองได้จัดเป็นสวนสาธารณะมีศาลาที่พักและห้องอาบน้ำไว้บริการด้วยครับผม อ่าแล้วเราก็มาอีกที่หนึ่งนะครับบ่อน้ำพุร้อนพรรังเป็นอีกที่หนึ่งคนละที่กับเอ่อน้ำพุร้อนรักษาวารินนะครับ เด็กๆกำลังสนุกกับการ นั่งชิวๆชมวิว นะครับ ท่ามกลางบรรยากาศบ่อน้ำพุร้อนด้านหลัง อ่าเดี๋ยวเราเข้าไปชมบ่อน้ำพุร้อนพรรังกันนะครับนี่ทางเข้า อ่าลงทะเบียนเสร็จแล้วก็เตรียมตัว เท้าจุ่มน้ำแช่น้ำแร่
พี่แม่ดูเขาสิจะนั่งยังไง
อ่ะถามเด็กๆหน่อยค่ะหนูจุ่มเท้ากันรู้สึกยังไงคะอุ่นร้อนยังไงมั่ง
อุ่นค่ะอุ่นค่ะ
ไม่ถึงกับร้อนมากใช่ไหม
ไม่ร้อน
นั่งจุ่มไปเลย
ห้ามจุ่มไปเลย จุ่มไปแล้วค่ะเสียเสื้อ
อ่ะที่นี่จะมี ลำธารให้ลงไปแช่เท้าด้วยนะครับ น้ำค่อนข้างใสเลย อ่ะเดี๋ยวผมจะลองลงไปเดินในลำธารดูนะฮะว่าน้ำจะเย็นแค่ไหน ค่อยๆลง รู้สึกว่าจะมีปลามาตอดขาเราด้วยนะครับ จุ่มน้ำเอาเท้าจุ่มน้ำไปสักพักหนึ่งจะมีปลามาตอดขานะครับ รู้สึกจะกระจี้นะครับ อ่ะแต่ผมไม่อยากอยู่อย่างนี้เฉยๆเดี๋ยว ลงไปเดินในลำธารดีกว่า ผมไม่ชอบอยู่นิ่งๆ มีปลามาตอดด้วยนะครับที่ขาจะกระจี้มาก โอ้ไม่ไหวแล้ว เนี่ยเห็นไหมฮะ ปลาจะมาตอดขาตลอดโอ้ จะกระจี้มากเลยครับตอนนี้ โอ้ มันพอเราลงน้ำมาเสร็จนะมันตามมาเลยเนี่ย โอ้ย เออจะขึ้นแล้วไม่ไหวตอดจักรจี้ โอเคครับ ลงลงไปแล้วตามมีปลาตามมาตอดขาตลอด ก็พอสมควรแล้วนะครับ ขึ้นมาดีกว่า บ่อน้ำร้อนพรรังตั้งอยู่ที่บ้านพรรังนะครับตำบลบางริ้นอำเภอเมืองจังหวัดระนองนะครับอยู่ในเขตพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติน้ำตกหงาวโดยน้ำร้อนมีลักษณะใสสะอาดไม่มีกลิ่นของกำมะถันหรือแก๊สไข่เน่านะครับบ่อน้ำร้อนพรรังเนี่ยเกิดจากสายน้ำแร่ร้อนที่มีอุณหภูมิประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับไหลซึมออกมาจากผิวดินและกระจายเป็นแอ่งมีตาน้ำมากถึง สิบสาม ตาน้ำอยู่ใกล้ลำธารเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการอาบน้ำแร่แบบใกล้ชิดธรรมชาติบ่อน้ำร้อนแห่งนี้นะครับอยู่ห่างจากตัวเมืองระนองเพียง สิบ กิโลเมตรเท่านั้นครับ สำหรับการเดินทางจากจังหวัดระนองสู่จังหวัดพังงานะครับเราจะใช้ทางหลวงหมายเลขสี่เพชรเกษมนะครับเข้าสู่เขตจังหวัดพังงาที่อำเภอคุระบุรีนะครับสำหรับจุดเช็คอินจุดแรกที่เราจะเที่ยวในเขตจังหวัดพังงาก็คือน้ำตกตำหนังนะครับซึ่งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติศรีพังงานะครับอยู่ในเขตอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงาครับ ระหว่างการเดินทางจากตัวเมืองระนองสู่อุทยานแห่งชาติศรีพังงาในเขตอำเภอคุระบุรีนะครับทั้งสองข้างทางเนี่ย ระหว่างทางเนี่ยเต็มไปด้วยต้นไม้ที่เขียวขจีแล้วก็ได้รับบรรยากาศของธรรมชาติอันร่มรื่นสบายตาแบบเต็มๆเลยนะครับใครที่เคยขับรถผ่านมาทางเส้นทางหลวงหมายเลขสี่ระหว่างตัวเมืองระนองสู่อำเภอคุระบุรีจะรู้เลยว่า ทั้งสองข้างทางเนี่ย ร่มรื่นมากแล้วก็เขียวขจีมากนะครับ ทางเข้าน้ำตกตังตำหนังนะครับ ระยะทางประมาณหนึ่งกิโลเมตรก็จะเป็นแบบเนี้ย จะเป็นทางลูกรังนิดนึงแล้วก็ข้างทางก็เป็น ต้นไผ่ รถก็แค่พอสวนหลบๆกันได้นะครับ จากด่านเก็บเงินนะครับ ด่านเก็บเงินค่าเข้าอุทยานมาจนถึงลานจอดรถแห่งนี้นะครับก็ห่างกันประมาณหนึ่งกิโลเมตร ก็มาถึงลานจอดรถเนี่ยเราก็พบกับต้นไม้ใหญ่หลายต้นเลยนะฮะร่มรื่นมาก เป็นธรรมชาติมากเลยครับ จากจากลานจอดรถนะครับก็จะมีทางเข้าน้ำตกอยู่สองด้านนะครับ ด้านนี้ นะครับ ด้านนี้จะเป็นทางไปน้ำตกตำหนัง ซึ่งเราจะไปกันวันนี้นะครับ ก็น้ำตกตำหนังเนี่ย จะเดินเท้าเข้าไปเป็นระยะทางหกร้อยเมตร นะครับ แล้วก็ ทางเข้าน้ำตกก็จะมีป้ายอีกป้ายหนึ่ง ที่ระบุว่าเป็นวังปลาพวงหมายถึงว่าบริเวณลำธาร พวกนี้นะครับจะมีปลาพวงอยู่เยอะ เวลาเราไปเล่นน้ำตกตำหนังเนี่ย อาจจะมาอาจจะเจอปลาพวงเยอะนะครับแล้วก็มาตอดขาเรานะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งของลานจอดรถ นะครับ จะเป็นป้าย บอกทางไปน้ำตกโตนเด้งนะครับ คือทางนี้นะฮะ น้ำตกโตนเด้ง แต่ผมถามข้อมูลจาก เจ้าหน้าที่อุทยานแล้วน้ำตกโตนเด้งนะครับจะเป็นทาง เข้าไปค่อนข้างจะลำบากกว่าทางไปน้ำตกตำหนังนะครับ แต่ถ้าเดินเข้าไปประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรก็จะมี บริเวณเล่นน้ำตื้นนะครับ ก็สามารถไปเล่นได้แต่ว่าทางจะไม่สะดวกเหมือนกับอีกด้านหนึ่งก็คือทางไปน้ำตกตำหนังนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเดินทาง ไปน้ำตกเที่ยวน้ำตกตำหนังกันครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มเดินกันไปยังตัวน้ำตกตำหนังกันเลยนะครับ ทางไปน้ำตกนี่ค่อนข้างร่มรื่นนะฮะมีต้นไม้ใหญ่อยู่สองข้างทาง ก็เป็นการเดิน ไปในทางธรรมชาตินะครับ อ้อยังไม่ถึงตัวน้ำตกก็เห็นปลาพวงมาต้อนรับแล้วครับ นะฮะเห็นข้างล่างไหมครับ ปลาพวงเต็มเลยครับตอนนี้ ลงไปให้ตอดขาได้เลยนะครับ
สงสารน้องน้อง
ยังไม่ถึงตัวน้ำตกเราก็เห็นปลาพวงเยอะไปหมดเลยนะครับ เป็นอยู่ในลำธารระหว่างทางเดินไปน้ำตก
ตัวนี้ตัวนี้ เดินมาคนเดียว แบบ ไม่หมดดี
อ่ะลาน้องปลาพวงไปแล้วนะเดี๋ยวเราจะไปน้ำตกกัน เดินกันไปต่ออีก ประมาณหกร้อยเมตร
ข้างบนน้องสาวไข่มันมีขนพอจับแล้วหนูเคยจับแล้วขนมันติดมือ
เอ่อระหว่างทางเดินเข้าน้ำตกก็จะเจอต้นไม้ใหญ่นะครับ ประมาณนี้ใหญ่และสูงด้วย โอ้ในที่สุดเราก็เดินเข้ามาใกล้เรื่อยๆแล้ว
ลง
น้ำตกตำหนังตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติศรีพังงา อำเภอคุระบุรี จังหวัดพังงานะครับ ปากทางเข้าน้ำตกเนี่ยเราจะพบกับฝูงปลาพวงมากมายนะครับที่รอต้อนรับนักท่องเที่ยวอยู่ด้านหน้าของทางเข้าน้ำตกนะครับ การเดินเท้าก็ต้องเดินเท้าเข้าไปเป็นระยะทาง ห้าร้อย เมตรจากลานจอดรถนะครับของที่ทำการอุทยานแห่งชาติศรีพังงา พอเดินเข้าไปแล้วในตัวน้ำตกก็จะพบกับน้ำตกตำหนังขนาดใหญ่นะครับมีความสูงถึง หกสิบ เมตรนะครับความพิเศษของน้ำตกแห่งนี้จะมีฝูงปลาพวงที่คอยมาต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับว่ายอยู่รอบๆตัวเรา ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราใกล้ชิดกับธรรมชาติมากยิ่งขึ้นครับ ถึงแล้วน้ำตกตำหนังอุทยานแห่งชาติศรีพังงาอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงาเย้ จากน้ำตกตำหนังอุทยานแห่งชาติศรีพังงานะครับเราก็เดินทางมาตามทางหลวงหมายเลขสี่เพชรเกษมมาอีกสี่สิบกว่ากิโลเมตรก็จะเข้าเขตอำเภอตะกั่วป่านะครับมาที่ชายหาดบ้านน้ำเค็มซึ่งเป็นอีกที่หนึ่งที่เป็นอนุสรณ์สถานระลึกถึงเหตุการณ์สึนามิที่เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ครับ จากน้ำตกตำหนังอุทยานแห่งชาติศรีพังงาที่อยู่อำเภอคุระบุรีนะครับตอนนี้เราก็มาเที่ยวยังอำเภอตะกั่วป่าแล้วนะฮะมาที่บ้านน้ำเค็มนะครับ ซึ่งบ้านน้ำเค็มเนี่ยมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ก็คือตอนเกิดขึ้นยักษ์สึนามินะฮะ ก็ที่นี่จะเป็นอนุสรณ์อนุสรณ์สถานก็ว่าได้นะครับ รำลึกถึงเหตุการณ์สึนามิซึ่งเกิดขึ้นเมื่อสิบแปดปีที่แล้วนะฮะ สวนอนุสรณ์สึนามิบ้านน้ำเค็มตั้งอยู่ติดชายทะเลบ้านน้ำเค็มตำบลบางม่วงอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาสร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์สึนามิเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สวนอนุสรณ์แห่งนี้มีความโดดเด่นด้านสถาปัตยกรรมรูปทรงโค้งคล้ายรูปคลื่นขณะที่อีกด้านหนึ่งเป็นกำแพงเฉียงมีป้ายสลักชื่อผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์คลื่นสึนามิ ส่วนบริเวณรอบๆจะเป็นสวนพักผ่อนติดชายทะเลและยังมีพระใหญ่ที่ประดิษฐานอยู่ริมชายหาดเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้สักการะอีกด้วยครับ จากชายหาดบ้านน้ำเค็มซึ่งเป็นอนุสรณ์สถานสึนามินะครับเราก็เดินทางตามทางหลวงหมายเลขสี่เพชรเกษมเข้าตัวเมืองตะกั่วป่านะครับแล้วก็เข้ามายังถนนลาดบำรุงเพื่อมาเช็คอิน สะพานเหล็กบุญสูงนะครับซึ่งเป็นที่เที่ยวสุดท้ายของวันที่หนึ่งในการท่องเที่ยวจังหวัดพังงานะครับเพื่อดูแสงสุดท้ายของวันณบริเวณนี้ครับ เมื่อกี้นะครับจากบ้านน้ำเค็มนะครับอนุสรณ์สถานสึนามิเราก็มา ที่สะพานเหล็กบุญสูงนะครับซึ่งยังอยู่ในอำเภอตะกั่วป่านะครับ เดี๋ยวเราจะมาชมบรรยากาศพระอาทิตย์ตกที่สะพานเหล็กกันนะครับ ท่ามกลางบรรยากาศทุ่งนาด้วยนะครับสวยงามครับผม อ่าเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศแสงสุดท้ายของวันกันนะครับที่สะพานเหล็กบุญสูง นะครับในอำเภอตะกั่วป่า สะพานเหล็กบุญสูงเนี่ยยาวยาวตั้งหลายร้อยเมตรเลยนะเผลอๆเป็นกิโลด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันยาวขนาดไหน เนี่ยยาวมากเลยครับ เนี่ยบรรยากาศยามเย็นนะครับ ก่อนพระอาทิตย์ตกที่สะพานเหล็กบุญสูงสวยงามมาก วิวทิวทัศน์ภูเขาแสงสุดท้ายของวันนะฮะสวยงามมากเลย ฟ้าเป็นแสงสีทองนะครับ ตรงขอบฟ้า สะพานเหล็กบุญสูงตั้งอยู่ที่อำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงา เป็นสะพานขนาดเล็กที่มีเรื่องราวในอดีต ที่เคยได้ชื่อว่าเป็นสถานที่ที่เฟื่องฟูในการทำเหมืองแร่ดีบุก แต่ต่อมาภายหลังเมื่อยุครุ่งเรืองของเหมืองแร่ได้สิ้นสุดลงในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ได้มีการนำเหล็กจากเรือขุดแร่มาสร้างเป็นสะพานเหล็กแห่งนี้ ซึ่งมีความยาวหลายร้อยเมตร เพื่อข้ามแม่น้ำตะกั่วป่า สะพานเหล็กแห่งนี้จึงเป็นสัญลักษณ์ให้ระลึกถึงอดีตว่าสถานที่แห่งนี้ครั้งหนึ่งเคยเป็นเหมืองแร่ของอำเภอตะกั่วป่านั่นเอง ที่นี่สะพานเหล็กบุญสูง อำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงา เย้ การท่องเที่ยวจังหวัดพังงาของเรายังไม่สิ้นสุดนะครับ ขอให้ทุกท่านติดตามรายการเที่ยวไทยวิถีใหม่ในตอนหน้า ว่าเราจะพาทุกท่านไปท่องเที่ยวที่ไหนกันต่ออีกในจังหวัดพังงานะครับ ขอให้ทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง salmon-zaa Channel ของเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ